วันนี้มาทำเมนูหมูผัดตะไคร้กันนะครับทำง่ายอร่อยเหาะกลิ่นสมุนไพรฟุ้งกระจายไปหมดเลยครับ เริ่มโขลกเครื่องสมุนไพรกันก่อนเลยนะครับกระเทียมตะไคร้พริกไทยดำแล้วก็พริกจินดาแดงครับ โขลกทุกอย่างให้แหลกเลยนะครับแต่เอาพอหยาบๆพอนะครับ เป็นเครื่องสมุนไพรไทยนะครับที่เคี้ยวกินกันเล่นง่ายๆเลยนะครับเวลานำไปผัดแล้วเนี่ยก็จะอร่อยมากๆ เริ่มตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับ แล้วก็ใส่เครื่องที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นี่ครับลงไปผัดให้หอมเลยนะครับ ผัดช่วงนี้กลิ่นจะฟุ้งตลบไป3บ้าน8บ้านเลยแหละครับ ผัดจนเครื่องหอมได้ที่แล้วเชฟก็จะเติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับเอาคุกคิกคุกคิกหน่อยครับ ตามด้วยสันคอหมูหั่นอีก700กรัมครับวันนี้ใช้เป็นสันคอหมูนะครับ ลงมือผัดต่อให้ทุกอย่างสุกเลยครับ เมื่อเนื้อหมูเริ่มสุกตึงๆแล้วนะครับเชฟก็จะมาปรุงรสชาติกันเลยครับ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะครับ ซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลมะพร้าวอีก1ช้อนชาครับ ซีอิ๊วดำหวานอีก1ช้อนโต๊ะครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ ทุกอย่างเข้ากันหมดแล้วนะครับเชฟก็จะโรยตะไคร้ซอยลงไปครับ แล้วก็ ใบมะกรูดฉีกหรือหั่นซอยก็ได้นะครับ ผัดต่ออีกเล็กน้อยนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับทำคล้ายๆกับผัดกะเพราเลยนะครับแต่ว่าจะมีกลิ่นสมุนไพรขึ้นมาหอมฟุ้งไปหมดเลยนะครับเมนูนี้ มีความคลุกคลิกคลุกคลิกของน้ำนะครับนำไปคลุกกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยนะครับข้าวหมดหม้อตามเคยครับ